อืม คุณผู้ชมครับ ก็นะครับผม วันนี้ก็มีแล้วนะครับมา DarkHeart มาพบกับ All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผมทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เลยไหม คือตั้งแต่ผมอัดมาเนี่ย ผมจำได้ว่าผมอัดนะครับนะตอนที่ฝนมันตกอยู่นะครับผมประมาณ รอบสองรอบนะครับนะ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นรอบที่สามนะครับผมซึ่ง ตกโคตรหนักนะครับผมนะ นี่ขนาดผมเข้ามาอยู่ในห้องเล็กๆแล้วนะครับผมนะหรือ ห้องจะเรียกห้องอัดได้หรือเปล่าว่าเอาเป็นว่าผมเข้ามาในห้องที่มันสงบสงบนะครับผมนะที่มันค่อนข้างจะเก็บเสียงนะครับผมเนาะ เสียงมันยังดังขนาดเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะเข้าวิดีโอหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าถ้าเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมเข้าเรื่องนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะก็คือ วิดีโอนี้นะครับผมนะ ผมจะลงช้าหน่อยนะครับผมไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผมนะมีถึงสองสาเหตุด้วยกันนะครับผมนะ ก็คือสาเหตุแรกนะครับผมนะ คือผมเริ่มเรียนออนไลน์แล้วเนาะเออนะครับผมผมไม่ได้ไปเรียนปกตินะครับผมนะก็เลย งานก็เยอะเลยนะครับผมนะน่าจะเยอะพอๆกับเรียนปกติเลยนะเอองานนี่เยอะมากเลยนะครับผมนะผมก็ พยายามปั่นนะครับผมนะแต่ว่ามันอยู่ที่บ้านเนี่ยเออมันก็จะจัดสรรเวลาได้ดีกว่าที่โรงเรียนมั้งเนี่ยครับผมเนาะอ้าวผมเผลอไปกดกาชามันเฉยเลยอะไรวะ โอเคนะครับผมนะก็เอาเป็นว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะก็คือ ผมทำคลิปมหาศึกคนจนเทพนะครับผมนะที่ผมจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอนิเมะที่มันเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อประมาณสี่วันก่อนหรือสามวันก่อนเนี่ยแหละนะครับผมนะก็ ประมาณนั้นเนาะผมก็ได้ทำไว้นะครับผมนะก็กว่าผมจะทำเสร็จมันก็น่าค่อนข้างยาวนานเลยนะครับผมนะผมก็จะลงในช่อง ANIMETIMEZX นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าจะมีใคร ดูหรือเปล่านะครับผมนะแต่ก็ถ้ามีก็ดีมากเลยนะครับผมนะเพราะว่าเอาจริงๆนะ คือผมก็ค่อนข้างจะรักทั้งสองช่องเลยนะเออนี่ครับผมนะเพราะว่า ANIMETIMEZX เนี่ยมันก็เกี่ยวกับอนิเมะนะครับผมนะช่อง DarkHeart ก็นะ cast เกมนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเอาเป็นว่าสาเหตุก็มีเท่านี้นะครับผมนะถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ ดูตัวอย่างนะครับผมนะก็ ไม่มีขี้เกียจ insert นะครับผมนะ เอาเป็นว่าก็ถ้าเกิดอยากจะไปดูผมพูดคุยเกี่ยวกับอ่า Record of Ragnarok มหาศึกคนจนเทพในฉบับอนิเมะที่เขาปล่อยออกมานะครับผมแล้วก็สามารถ ไป รับชมกันได้ในช่อง ANIMETIMEZX เนี่ยครับผมนะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผมนะหรือใต้ล่าง description ด้วยเช่นกันครับผมนะโอเคพูดมาเยอะแล้วนะครับผมนะแน่นอนนะครับผมตามชื่อคลิป วันนี้นะครับผม เราจะมาลองใช้ ทัตสึมากิห้าดาวครั้งแรกนะครับผมนะซึ่งตอนแรกผม ยอมรับตามตรงเลยนะครับนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าไอ้ตัว ผมจะเอาออกมาหมดเลยทำไมวะ เอาใส่เข้าไปสิเออ เดี๋ยวใส่ตัวอะไรบ้างวะล่าสุด เออร์วินนะเออร์วินต้องใส่แน่ๆเมาอีกอะเดี๋ยวแต่แต่หนวดดำมันต้องเอาออกนะครับผมนะเพื่อที่จะเอาทัตสึมากิมาขึ้นไหล่เนาะโอเคนะครับผมนะแล้วก็ เนี่ยนะครับผมอีกตัวหนึ่งปล่อยว่างไปก่อนนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเออเผื่อใครไม่รู้นะครับผมนะไอ พลังม็อบไซโคเวลาขี่มันจะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับผมนะก็ไม่รู้ทำไมนะครับผม เนาะมันน่าจะสูงเกินไปแหละนะครับผมนะโอเคนะครับผมไป ไปรับชมคลิปรีวิวทัตสึมากิได้เลยนะครับผมนะก็ออร่าสีเขียวค่อนข้างจะธรรมดานะครับผมเนาะป่า Beginner Saga นะครับผมนะ Let's go โอเคนะครับผมนะพูดอย่างนี้เนี่ยมาเลยตัดแน่นอนนะครับผมนะสรุปไม่ตัดนะครับผม เป็นไงอะ งงงงกันใหญ่อะงงเลยนะครับผมนะอ๋อผมลืมเปิดเสียงเกมฮะนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บหนึ่งเนาะก็ใครๆก็รู้กันนะครับผมนะว่า ช่องนี้นี่มีแต่แค่ความเรียวเท่านั้นนะครับผมนะ การตัดต่ออะไรนี่ค่อนข้างจะน้อยเนาะเออผมอยากให้ช่องมันดูเรียวที่สุดแหละนะครับผมนะแล้วก็ขี้เกียจตัดต่อด้วยนะครับผมนะสองอย่างบวกกันเนาะค่าวางเริ่มต้นหกร้อยนะครับผมนะของผมเวลหนึ่งเนาะเออนะครับผม ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงหรอวะน่าจะเป็นเพราะบ้านผมฝนตกมั้งเออไม่น่าไม่น่าเกี่ยวกับเสียงเกมหรอกนะครับผมนะคุณอาจจะได้ยินเสียงเกมตอนนี้ดังนะครับผมนะแต่บ้านผมนี่มันไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับณจังหวะนี้ ปรับ sound effect เยอะๆหน่อยละกัน เยอะๆสักเท่านี้ นี่ขนาดเยอะแล้วเนี่ยยังเบาขนาดนี้เลยอ่ะ คือบ้านผมเสียงฝนมันกลบไปหมดเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ช่างมันนะครับผมโอเคมาเราก็จะต้องร้อยมัน skip wave กัน เอ๊ะ ฟ้าแลบเลย เมื่อกี้คือฟ้าแลบหรือเปล่า ไม่ได้ถามคุณผู้ชมทำไมคุณผู้ชมจะรู้กับผมไหมเนี่ย <laughs> คือเมื่อกี้นะครับผมนะผมหลับตาพอดีนะครับผมนะแล้วคือตอนนี้ผมกระพริบตานะครับผมเหมือนเห็นแสงอะไรสักอย่างนะครับนะแต่ว่าผมหลับตาไงก็เลยไม่รู้มันฟ้าแลบหรือเปล่านะครับผมนะโอเคครับ เอาเป็นว่าช่างมันนะครับผมเนาะมา วู้ระยะไกลอยู่นะสำหรับ ขั้นแรกนะผมนะคิดว่าน่าจะทันตีพวกนี้ตอน auto skip เนาะ โอเคทันนะครับผม ลืมเปิด skill มา อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอฟเฟกต์ทอร์นาโด smooth มากนะครับผมแล้วอยู่ค่อนข้างที่จะนานมากด้วยเนาะ เออ damage สองร้อยตั้งต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก็ค่อนข้างที่จะธรรมดานะเออนะครับผม ไม่สิก็ไม่ธรรมดานะคือเวลหนึ่งแล้ว damage สองร้อยนี่มันก็เยอะนะ คือค่าวางแค่นี้เองเนี่ยผมนะอัปเกรดขั้นแรกก็ถูกเนี่ยผมสี่ร้อยห้าสิบเองเนี่ยผมเอาเป็นว่าก็อัพไปเลยนะครับผมนะทอร์นาโดสามก็น่าจะปล่อยมาเป็นสามแฉกปะเออสามอันนะครับผมนะ ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมันค่อยๆก่อตัวเหรอไหนดูหน่อยเซ เออมันค่อยๆก่อตัวนะครับผมนะ เฮ้ยเอฟเฟกต์ smooth มากคนสร้างนี่ นี่น่าจะชอบทัตสึมากินะครับผมนะเพราะว่า ดูเอฟเฟกต์ดิโคตร smooth นะครับผมนะ smooth แบบ smooth มากนะครับผมนะ เออ smooth มากนะครับผม เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งเนี่ยครับนะโอเคนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะเบานะสำหรับการอัปเกรดนะครับผมคือไอตัวก่อนๆที่ผมรีวิวไปนะครับนะแต่ละการอัปเกรดนะมันจะค่อนข้างจะแพงนะครับผมนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นเยอะด้วยนะครับผมนะแบบแรงทีละพันแบบแรงขึ้นหกร้อยอย่างเงี้ยอันนี้หนึ่งพันสามร้อยนะครับผมนะน้อยนะครับผมค่อนข้างจะน้อยกว่าตัวอื่นเลยนะครับนะอัพไปเลยนะครับผมโอ้ แยกออกมาแล้วสินะ อ๋อนี่ไงทอร์นาโดสามัญนะครับผมนะ เออ โอ้เดี๋ยวนะมันตีตัวแอร์ด้วยเหรอเนี่ย อืมมันตีตัวแอร์ด้วยนะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวงั้นอย่างนี้เจ๋งมากนะเพราะมันตีตัวแอร์ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะครับผมนะเท่ากับว่า ขอแค่มีทัตสึมากินะผมนะคุณก็ไม่ต้องหวั่นเรื่องตัวแอร์อีกต่อไปนะครับผมเออดีดีดีนะครับนะแถมวางได้ตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับผมเนาะระยะก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับนะสำหรับเริ่มต้นนะเออถ้าเกิดระยะสามสิบไปตลอดนี่มันก็น้อยแหละนะครับผมเนาะโอเคปั๊บ อัพไปเลยนะครับผมระยะไม่เพิ่มจริงนะ เออถ้าระยะมันยังเท่านี้ต่อไปเรื่อยๆจนจบเกมเนี่ยจบแบบจบเกมไม่ใช่จบเกมสิ ขั้นตันนะครับผมนะผมก็จะผิดหวังนะเออ sound effect เปิดเต็มมาเลยก็ได้ เนี่ยมีเสียงพายุหมุนด้วยนะครับผมอัพไปอีกขั้นเลยนะครับผม อู้ ระยะไม่เพิ่มจริงว่ะแต่ว่า เอ โอ อี Tornado หรอ นี่มัน นานามิเวอร์ชันเบากว่าเดิมเนอะ นั่นนานามิ วี สอง จะชัดเลยนะครับผมนะแต่ว่า ดีกว่านานามิไหมก็น่าจะดีกว่านานามิมั้งหรือเปล่าวะ คือ damage มันเบากว่านานามิแล้วค่าอัพก็น้อยกว่านานามินะครับผมแล้วก็ ก็โอเคนะครับผมนะมันอัพจากขั้นกาสุดไปตันก็ก็ถือว่าดีกว่านานามินะ หรืออาจจะเทียบเท่ากันนะครับผมนะเพราะ damage มันน้อยกว่านะครับผมเนาะแต่นานามิผมก็เออเวลหนึ่งเหมือนกันนะเออไม่ได้เวลยี่สิบหรืออะไรนะครับผม เออมายังไงนะครับผมนี่ปัดไปเลยนะครับผมนะขาดอีก สองพัน นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมไปติดตามช่อง ANIMETIMEZX ของผมกันด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ขออภัยเนาะเออนะครับผมนะก็ติดเรียนบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมแล้วก็นี่ก็กว่าจะเสร็จก็นะ เคลียร์นู่นเคลียร์นี่เสร็จก็หนึ่งทุ่มนะครับผมนะทุ่มครึ่งทุ่มประมาณนั้นนะครับผมเสียงผมก็ อาจจะเพลียๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะเอาเป็นว่าขาดอีกแค่พันเดียวนะครับผมนะอย่าลืมไปติดตามช่อง ANIMETIMEZX กันด้วยล่ะนะครับผมเราจะพูดเรื่องอนิเมะเท่านั้นนะครับผมนะตารางการลงคลิปนี่ไม่รู้อ่ะอาจจะแบบเดือนนึงลงครั้งนึงหรือกี่ก็ลงมั่วเลยนะครับผมนะก็ ติดตามไว้แค่นั้นแหละนะครับผมนะหรือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้สนใจอนิเมะก็ไม่ต้องไปติดตามก็ได้นะครับผมนะเก้มา เออว่ะไม่อัพระยะจริงด้วยนะครับผมเป็นไง โอ้ เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ยเท่จากคุณผู้ชมดูดิ เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับผมนะ damage อยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับผม แล้วอัพตันง่ายประเด็นคือมันตีแอร์ด้วยไงนะครับผมนะมันตีแอร์ด้วย เออ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย Infinite อาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมนะแต่ว่า story นี่ผมว่าน่าจะใช้ได้จริงเลยนะเออน่าจะเอาไปใช้ในด่าน story แบบ อะไรอะ ด่านพวก อ่ามหาเวทผนึกมารอะไรอย่างนี้ได้สบายเลยนะครับผมนะ ด้วยความที่มันตีตัวแอร์นะครับผมนะแล้วตัวแอร์ในด่าน story มันก็เลือดไม่เกินสามหมื่นหรอกนะครับผมนะ หรือมาง่ายๆนะผมมากสุดนะเลือดตัวแอร์มันก็ไม่เกินแสนหรอกนะครับผมนะหรืออาจจะเกินนะครับผมแต่เอาเป็นว่าด่านเมใจของผมตอนนี้ยังไม่เกินนะครับแต่ก็ เนาะ โอเคนะครับผมเข้าใจกันด้วยนะถ้าเกิดเราวางสองตัวมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเออมีความสงสัยนะผมคือถ้าเราวางสองตัวมันไม่แบบระเบิดระเบ้อรัวๆไปเลยเหรอ ใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม คือถ้าเกิดเราวางสองตัวนี่มัน คงแบบกลางแบบกลางไว้เลยนะครับผมนะเราก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมถ้าเราเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยครับนะแถม lag ด้วยนะครับผมนะสำหรับบางคนนะครับผมนะและการแจ้งเตือนที่ คิดถึงคิดถึงที่มันไม่ได้มามาสักพักแล้วนะครับผมนะก็กลับมาแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมมา โดแม่ทอร์นาโดสามแฉกแล้วก็โลมารัวๆโอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมมีเงินอีก สักหนักถึงสามพันห้าผมอยากรู้จริงๆเลยนะว่ามันจะตี วงใหญ่ขนาดไหนนะครับผมนะ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอยู่นะเออนี่ครับผม เกมานะครับนะ ก็รอไปนะครับผมแล้วก็ Record of Ragnarok ผมจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับผมนะก็อันนี้คือเจาะลึกหน่อยเนาะโอ้นะครับผมแล้วก็แอนิเมชันก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะสวยนะมันจะมาเลยนักหนาว่าการแจ้งเตือนเออไม่น่าไปทักมันเลยนะครับผมนะเอาไปเลยนะครับผม โอ้ my god มาอย่างต่อเนื่องทอร์นาโดแบบต่อเนื่องมากๆโอ้โห เฮ้ยมันมาแบบไม่ขาดสายเลยคุณผู้ชม เออมันมาต่อเนื่องมากคือผมแทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับผมถ้าเกิดเราปรับเป็น เอฟ พี เอส นี่ก็คือตาบอดนะครับผม มองไม่เห็นเลยเลย มันมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมนะโอ้โหก็ค่อนข้างจะแหลกด้วยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่า สำหรับการรีวิวทัตสึมากิในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็คงต้องขอลาไปก่อนนั่นเองเนี่ยผมมหาศึกคนจนเทพเราจะพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะเนาะว่ามาอนิเมะของมหาศึกคนจนเทพมันเป็นยังไงสำหรับผมก็ มันก็สวยนะเออนะแต่หน้าบูนิวเนี่ยมันมันมันออกจะแปลกๆนะผมนะคือ หน้าบางทีมันก็ดูจะโจโจ้มากๆเลยนะครับผมนะไม่มีความสวยงามนะผมนะบางทีมันก็ อืมคือลายเส้นมันเปลี่ยนบ่อยอะ โดยเฉพาะหน้าบุญฮิวอะ มันจะเปลี่ยนอะไรนักหนาก็ไม่รู้อะ คือเขาจะโอ้เข้าใกล้ปุ๊บแหลกทันทีเลย นะครับผมแล้วก็มาปิดตรงนี้แล้วกันเนาะก็คือลายเส้นมันค่อนข้างจะแปลกเนาะเป็นว่าเดี๋ยวก็ไปเจาะลึกกันทีหลังในคลิปนั้นนะครับผมโอเคนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดี ครับ